อันนี้เป็นบริเวณทะเลสาบที่แม่จ๋าเคยพามาเฮ็ดคลิปบ่อยๆบ่ว่าสิฤดูไหนตรงนี้ก็สวยมากๆค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะคุณผู้ชม มาเดินออกกำลังกายรับลมหนาวๆกันค่ะ แดดจัดแต่ว่าก็หนาวนะคะ ลมหนาววีวีค่ะพี่น้องมื้อนี้ ป๊าป๊าจะเอามอเตอร์ไซค์ออกจาก ห้องเก็บของ
Papa,
ฤดูร้อนแล้วค่ะ ต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปขับขี่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า สองปีแล้วบ่ได้เอาออกมาเนื่องจากว่า <laughs> หากุญแจบ่เห็น แล้วทีนี้ป๊าป๊าก็เลยสั่งกุญแจมาใหม่ แล้วก็ต้องยกเซตทั้งพวงเลยนะคะ เปลี่ยนลูกกุญแจ เปลี่ยนพวงที่แบบว่าอยู่ในคอรถเนาะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ มื้อนี้จะเอาไปซ่อมนะคะ แต่ที่นี่สองปีแล้วเนาะบ่ได้เอาออกจากตรงนี้ <laughs> แต่ก่อนตรงนี้บ่มีแปลงผักค่ะพี่น้อง เออ และที่นี่ก็คือแบบว่า ก็บ่ฮู้แหละ มันจะขวางทางรถบ่นะคะ รถก็คันใหญ่บ่รู้ว่าจะเอาออกได้บ่นะคะนี่ นั่นแหละ แล้วก็เนี่ย ซึ่งก็ต้องเอารถออกไปทางนี้นะคะ อย่าทำของมาม้าจะแตกลูกเนี่ย จะเอารถออกไปทางนี้นะคะ ก็บ่รู้ว่าจะเอาออกได้บ่นะคะ เนี่ย ค่าแปลงผักบ่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะเอาสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
หนูจะไปไหนนี่ใส่หมวกกันน็อก
ตึงโน
ขับรถ
ตึงโนยา
ไปปั่นจักรยานสองรอบแล้วนะคะ ปั่นจักรยานสองรอบแล้ว มื้อนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาแนวเฮ็ดค่ะ มีแดดแล้วนะคะมื้อนี้ ผักสลัดกะพอได้เก็บกินค่ะ บรรยากาศของมื้อนี้นะคะ แดดแห้งมากๆเนาะ ส่วนผักตรงนี้แม่จ๋าจะ เอาออกใส่แดดค่ะพี่น้องนี่ บางอย่างก็เกิดบางอย่างก็ยังบ่ทันเกิดเนาะ เนื่องจากว่ามื้อที่แม่จ๋าหว่านก็คือว่า
Geht schon.
แดดบ่มีฝนตกแล้วก็อากาศหนาวค่ะ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้จะเปิดออกให้เขาได้รับแดดเต็มที่เห็นว่ามื้อนี้แดดแห้งค่ะ
Es geht nicht, dann muss Oder du alleine.
Never ever this week. Crazy Blumen everywhere in whole garden, okay? Cannot go in and out.
So jetzt
Never ever.
ป๊าป๊าบอกไม่สามารถจะไปได้มันว่า โอ้ยเนาะมอเตอร์ไซค์ก็คันใหญ่ๆหนักๆคันคันน้อยๆจะเอาออกให้ได้อยู่นี่ <laughs> อเล็กถอย โอ้ย ป๊าป๊าบ่นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกผักกับปลูกขวางทางมันว่า ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> อเล็กมาเร็ว
ก็โชคดีไปค่ะพี่น้องหลังจากที่เรากลับมาจากเวียนนาก็คือว่าแดดดีมากๆนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าก็รู้สึกว่าเจ็บคอเหมือนจะเป็นไข้เลยนะคะ แต่ว่าบ่มีอาการอย่างอื่นดอกแค่เจ็บคอค่ะพี่น้อง แล้วก็คิดว่าน่าจะโดนแบบว่าอากาศเย็นแล้วก็ไปเจอฝนเจอหยังแหน่อากาศเปลี่ยนค่ะมื้อนี้ก็คือกลับมาจากเวียนนาแล้วอากาศดีมากๆแม่จ๋าก็คิดว่าจะจัดการในสวนนิดหน่อยนะคะ ดอกทิวลิปของเราเขาก็เริ่มโรยไปแล้วแล้วก็แม่จ๋าคิดว่าเขาน่าจะมีเม็ดค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนถ้าเกิดเขามีเม็ดก็รอให้เก็บเม็ดเขาแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะถอนแล้วก็จะหาพื้นที่ไว้สำหรับปลูกทิวลิปโดยตรงเลยบ่ต้องมาแบบว่าค่อยย้ายค่อยหยังเขาแบบนี้นะคะ และตรงนี้กระเทียมป่าก็เริ่มบานแล้วนะคะ ซึ่งแม่จ๋าก็ว่าอยากจะเคลียร์สวนตรงแนวรั้วตรงนี้เช่นกันในปีนี้เนาะ แต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันรู้ว่าจะแบบว่าเฮ็ดแบบแผนแบบไหนจะปลูกอิหยังจั่งไหนนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ และกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งในมื้อนี้ก็คือว่ามื้อนี้มีแดดดีมากๆ ดังนั้นก็คือว่าคิดว่าจะพากันไปเดินเล่นอยู่ในป่าค่ะพี่น้องขึ้นป่าขึ้นเขา แล้วก็จะเอาจักรยานของน้องอเล็กใส่ท้ายรถไปนำค่ะ ให้เพิ่นได้แบบว่าไปหาปั่นจักรยานเล่นออกกำลังกายไปนะคะสำหรับงานสวนก็จะมาเฮ็ดต่อช่วงแดดอ่อนๆค่ะพี่น้องก็คือเป็นหลังจากที่เราลงมาจากเขานู่นแหละนะคะ แดดร่มลมตกก็เดี๋ยวจะมาเข้าสวนต่อนะคะ แต่ว่าช่วงสายๆนี่ก็เดี๋ยวจัดการบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ไปรับพ่อบ้านเสร็จแล้วเราก็จะออกไปป่ากันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆบริเวณริมทะเลสาบนะคะ
เอามอเตอร์ไซค์มาร้านซ่อมค่ะพี่น้องมาเฮ็ดกุญแจใหม่ทั้งพวงนะคะ
ตอนนี้ก็เอาจักรยานมาจอดทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวออกจากนี้แล้วเราจะไปเขากันเลยค่ะพี่น้อง จะพาไปออกกำลังกายบริเวณริมทะเลสาบเบิ่งวิวสวยๆค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงทะเลสาบกันแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งทะเลสาบสวยๆนำกันค่ะ
แต่ก่อนบ่ได้เสียค่าจอดรถ เดี๋ยวนี้เสียค่าจอดรถแล้วนะคะ
Immer jetzt das?
They say not work.
ฮะ
They say this not work.
Not work.
Say work. Let's check.
ทะเลสาบตรงนี้นะคะแม่จ๋าเคยพาพี่น้องมาเบิ่งหลายเทื่อแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นตอนหิมะนะคะ หิมะมาฤดูหนาวน้ำตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ภูเขา ต่างๆ
Benny mag.
บริเวณตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยสีขาวค่ะพี่น้อง ซึ่งสวยงามมากๆ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็งามค่ะ อันนี้สปริงก็งาม แล้วก็ฤดูร้อนก็งาม งามทุกฤดูเลยแถวนี้นะคะ ปกติทุกๆปีนะคะ ในช่วงนี้ตรงนี้ทะเลสาบตรงนี้เขาเจ้าจะเปิดให้คนเล่นน้ำได้แล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีกิจกรรมทางน้ำให้ได้เฮ็ดเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าเขาเจ้าจะเลื่อนเวลาเปิดไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศยังหนาวเย็นอยู่ค่ะ จั่งเห็นแดดๆอยู่เนี่ยก็บ่แม่นว่าร้อนเดะพี่น้อง คือเห็นบ่แม่จ๋าต้องใส่เสื้อแขนยาวมาพร้อมนะคะ เนื่องจากว่าลมหนาวค่ะพี่น้อง อากาศแบบนี้แหละเฮ็ดให้คนบ่สำบายนะคะ
เอ๊ ฮะมีปลาตัวใหญ่ด้วย
แม่ ใส่ปลาที่ไหนใส่
นิสัยอยู่ตรงนี้ มีแต่เอ็นตัน มีเป็ดสองตัวอยู่ตรง
Ja.
Alex, wo sind die Enten?
Da drüben zwei, da drüben.
เอ็นตันสองตัวอยู่ตรงนู้น
Ganz, ganz weit hinten. Hat bei dem Video von Everywhere war.
บริเวณทะเลสาบตรงนี้นะคะ เห็นเขาเจ้ามีรถบ้านพร้อมค่ะ มีลานกางเต็นท์สามารถมานอนแคมปิ้งได้นะคะ
ฮัลโหลป้าป้าสวัสดีครับหน่อยป้า
ครับ
อยู่ไหนคะ
ครับ
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนโอ้ย
มาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์อเล็ก สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อยู่ไหนคะ
เอ่อข้างนอก
อ้าว เราอยู่ไหนนี่ เขาเรียกว่า อะไร
Papa, das ist nicht.
Thiersee. This Lake Thiersee.
อันนี้คือ
Anni, Anni, Thiersee.
อันนี้เทียสี
Papa, das ist Stein.
และมื้อนี้แม่จ๋าก็อยากบอกว่าคลิปล่าสุดที่ลงไปนะคะ โดนปิดคอมเมนต์นะคะ ไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ในคลิปได้แม่จ๋าก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยแม่จ๋าบ่ได้ปิดนะคะ เนื่องจากว่าระบบเขาปิดเอง คิดว่าน่าจะผิดอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะแบบว่าน้องอเล็กอยู่คนเดียวในคลิปเยอะเกินไปนะคะ เหมือนว่าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในคลิปนะคะ ดังนั้นคอมเมนต์ก็เลยโดนปิดอัตโนมัติค่ะ
ปะไปต่อ เร็วๆเร็วๆไปต่อกัน ร้านไอติมอยู่ตรงนู้น ใครจะกินไอติม ไปไหม ร้านไอติมแล้วก็ เครื่องเล่นของเล่นเด็กๆอยู่ทางนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกัน ไปแล้ว ป๊าป๊าไปแล้ว ไปเลย
Google, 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 Google.
บ่แม่นแต่คลิปล่าสุดดอกที่โดนปิดคอมเมนต์อัตโนมัติค่ะพี่น้อง หลังๆมานี่ก็คือแบบว่าหลายๆคลิปนะคะ จะเห็นว่าคลิปของแม่จ๋าเนี่ยโดนปิดคอมเมนต์คือเยอะมากค่ะพี่น้องแม่จ๋าต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะต้องแบบว่าพยายามอยู่ในคลิปเยอะๆให้ได้เหมือนน้องอเล็กแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นที่เขาเจ้าใช้ปั่นใช้เล่นอิหยังแบบอยู่ในน้ำนะคะ ซึ่งปีนี้เขาเจ้าเลื่อนเวลาเปิดเพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่ค่ะช่วงนี้
Hm.
และตอนนี้เราก็เดินกันมาได้แบบว่าเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับระยะทางอ้อมทะเลสาบนะคะ และตรงนี้จะเป็นบริเวณสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ข้างๆกันตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารค่ะพี่น้องมีร้านอาหารอยู่เนาะแม่จ๋ารู้สึกว่าได้ยินเสียงคนโดดน้ำเล่นเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นน่าจะเป็นวัยรุ่นค่ะพี่น้อง โดดน้ำท้าลมหนาวน้ำเย็นจัดแรงเด้ค่ะช่วงนี้
No.
Ja. Andere Seite.
ระวังนะลูกชนคุณยายนะ อันนี้เป็นเสียงลมเลยค่ะพี่น้องลมจริงๆกับประมาณนี้เลย ซึ่งเป็นลมหนาวน่ะพี่น้องคิดว่าจั่งใดนะคะ หนาวแรงแม่จ๋ารู้สึกว่าหนาวจนสะบั้นแล้วค่ะณเวลานี้แต่ว่าก็แต่ด้านหลังของเราได้ยินเสียงแซวๆน่ะเสียงวัยรุ่นโดดน้ำกันค่ะ เราเดินรอบทะเลสาบแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันค่ะพี่น้องอยู่บ่ไหวแล้วอากาศหนาวแรงนะคะสองโตตรงนี้อันนั้นจะเป็นนกเป็ดค่ะพี่น้องซึ่งนกเป็ดอยู่ที่นี่คือแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆนะคะสำหรับนกเป็ดเบิ่งโตใหญ่มากๆค่ะอุดมสมบูรณ์แรงค่ะนกเป็ดอยู่นี่นะคะก็จบทริปสำหรับวันนี้นะคะพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศบ้านทุ่งนะคะทุ่งนาป่าเขาของพวกเรานะคะก็จะประมาณนี้แหละนะคะล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะมีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
Up there snow.